เราดูเขาเล่นกันคุณก็ตื่นเต้นนะแต่ผมเชื่อผมลองเล่นจริงๆแล้วเจอเจ้า Warden ผมบอกเลยว่าขี้หูต่อขาแน่นอน
สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแมวน้อย FBI วันนี้เราจะมาสอนหา Camera Woman นะครับ
ก็แหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะบอกว่าหลอนไหมก็ไม่เชิงหลอนนะแต่ถือว่าเป็นคลิปที่ผมว่าผมชอบและผมแนะนำก็แล้วกันนะให้คุณผู้ชมลองไปดูในช่วงวันฮาโลวีนนะครับผมน่าจะเข้ากับธีมคลิปนี้ครับผมชื่อคลิปว่าผมสู้กับ
กับ เจ้า Speaker Heli นะครับ มา ก่อนอื่นให้ทุกคนน่ะ
Warden ใน Minecraft Hardcore มาดูนะลองไปดูครับผม
รับ quest
12 นาทีกับ13 นาทีดูเพลินมากยิ่งช่วงตอนที่สู้กับ Warden นี่แบบ สุดยอดเลยนะครับผมก็นั่นแหละใครอยากดูเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ description นี้นะครับอันดับสุดท้ายผมยูทูบเบอร์ช่องที่3นะผมเป็นของต่างชาติแล้วเขาชื่อช่องว่า Grok นั่นเองนะครับผมชมบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จัก Grok เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่าเขาน่าจะมีคลิปที่ผู้ชมเห็นมันผ่านตาและอาจจะไม่เป็นคลิปของเขาผมเช่นคลิปนี้ I made 10,000 villager worship me นะครับผมก็คือแบบว่าเขาสร้าง
อันนี้ครับ อ่ะ ถ้า นี่ครับ
villager 10,000 คนมาแบบทำไก่ร่วมกัน
ถ้าทุกคนน่ะ
คลิปนี้สนุกมากคุณผู้ชมแนะนำให้ลองไปดูนะแต่อันเนี้ยไม่ใช่คลิปที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือคลิปนี้ดีบอกเลย
เป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า Speaker Heli ส่วนถ้าทุกคนเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่า
คลิปที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือคลิปนี้นะครับผมชื่อคลิปว่า I found a secret portal in Minecraft ผมก็คือแบบผมเจอ
ลำโพงเฮลินะ ครับ เนี่ยครับ ให้ทุกคนรับ quest มาก่อนนะครับ
ประตู
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย
มิติสุดลึกลับในเกม Minecraft นั่นเองครับผมตอนแรกผมบอกเลยว่าคลิปนี้มันก็ดูเฉยๆเว้ยเหมือนแบบคุณกรอกเขาจะมาแบบทัวร์โลก
ไปที่ ให้ทุกคนอะ warp ไปที่ร้านค้าครับ
Minecraft ป่วน NPC ตามปกตินะครับผมแต่ทีเนี้ยมันมีเนื้อเรื่องช่วงหนึ่งที่มันดูหลอนๆมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆมันคือช่วงของตัวละครของคุณกรอกเนี่ยเข้าไปเจอกับ NPC ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งมันทำหน้าร้องไห้อยู่นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวคุณกรอกก็แบบเฮ้ย
มา แล้วก็ให้ทุกคนอะ ถ้าทุกคนมีตัวบินสักตัวอย่างเช่นเจ้านี้ ถ้าทุกคนมีตัวนี้นะ หรือว่าตัวนี้หรือไม่ก็
ไม่สนใจว่ามันคืออะไรจนกระทั่งเจ้าตัว villager ตัวเนี้ย
ตัวอะไรก็ได้อะที่มันบินได้อะ
มันยื่นกระดาษให้คุณกรอกอ่านนะครับผมว่าเฮ้ยเหมือนกับว่ามันอ่ะมีแฟนอยู่ก็คือคนตัวละคร NPC ตัวสีม่วงนั่นแหละนะครับผมแล้วเหมือนกับแฟนตัวเนี้ย
ให้คุณเนี่ยแปลงร่างเป็นตัวบินสักตัวหนึ่ง สมมุติว่า ถ้าคุณไม่มี ตัวบินน่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ย้อนหลังให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมซึ่งเขาก็เล่าย้อนกลับไปว่าเฮ้ย
เดี๋ยวผมค่อยไป สอนหาตัวละครที่มันไม่ต้องบินก่อน
เมื่อย้อนกลับไปเนี่ยเขากับแฟนเนี่ยได้เข้าไปในถ้ำอะไรบางอย่าง
ให้ ไปที่แบบ
ในระหว่างการที่แบบขุดหา
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธี
เพชรเนี่ยก็ได้ไปเจอกับทางลึกลับในเหมืองนะครับผมซึ่งทางลึกลับนั้นเนี่ยพอ
หา Titan Speakerman กับ Titan Jack O
เข้าไปเขาก็เจอกับเจ้า emerald เยอะแยะมากมายเลย
ให้ทุกคนน่ะหันหลังมาแล้วก็ให้ทุกคนน่ะ
ซึ่ง emerald พวกนั้นเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือมันมีประตู Secret Portal หรือว่าประตูมรกตอยู่ด้วยนั่นเองผมตามชื่อคลิปเลย
กระโดดแล้วก็บิน จนมาถึงหลังคาสีแดงตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนน่ะ กระโดด แล้วก็บินอีก
แต่แล้วตัวแฟนเขาซึ่งเสียใจก็บอกว่าเฮ้ย
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้แล้วก็ใช้บั๊กในแมปนะครับก็คือการกดเดินรัวๆ
ตัวแฟนเขาจะลองเข้าไปก่อนรอจนกว่าเขาจะออกมา แต่จนแล้วจนรอดนะครับผมเวลาผ่านไปนานแสนนานวันต่อวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่แฟนของเขาก็ไม่ยอมกลับมาสักทีหนึ่งนะครับผมเลยทำให้ตัว
เพราะว่ามันจะได้ไต่ขึ้นไป
villager คนนี้รู้สึกเศร้าใจมากคิดว่าเฮ้ยเขาโดนแฟนทิ้งแล้วก็เลยตัดสินใจเอา TNT ระเบิดประตูแม่งเลย อันนี้คือแบบไม่พูด
ครับ
make sense เลยคืออะไรวะงงมากเลยนะครับผมซึ่งเลยทำให้ตัว villager คนนี้ตัดสินใจจ้างกอล์ฟโดยใช้เพชรครับผมใช้บล็อกเพชรจ้างว่าเฮ้ยให้กอล์ฟช่วยพาเขากลับไปหาตัว NPC อย่างแฟนเขาอีกรอบทีนั่นเองนะครับผมซึ่งคนบอกเลยก็คือตัวกอล์ฟเนี่ยก็พาตัว NPC คนนี้ไปเจอจริงๆนะไปเจอตัวเจ้าประตู Secret กับประตูมรกตจริงๆนะครับผมแล้วเขาก็ได้แบบ
เอาหนึ่งครับ
ทำการซ่อมประตูนี้เพื่อที่จะไปหาว่าเฮ้ยภายหลังประตูเนี้ยเบื้องหลังประตูมันมีแฟนของ villager คนนี้อยู่จริงๆหรือเปล่านะครับผมเมื่อเขาผ่านไปประตูแล้วก็พบว่าเฮ้ยใจกลางประตูมันมีเกราะแล้วก็มีบ้านของคนคนหนึ่งอยู่ด้วยนะครับผมเมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านหลังนั้นก็พบเจอว่าเฮ้ยในบ้านหลังนี้
แล้วก็ พอทุกคนเนี่ยขึ้นมาสูงพอทุกคนก็เดินค้างไปเลยและทุกคนแปลงร่างเป็นตัวเล็ก
มีคนอยู่จริงๆและคนคนนั้นก็คือ แฟนของ villager คนนี้นั่นเองนะครับผม
ตัวไหนก็ได้
แต่ถ้าคุณผู้ชมเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่แบบน่ารักเฮฮาสนุกใช่ไหมที่แบบเฮ้ยเราเจอ villager ไปเจอคนรักของเขาแล้วแต่มันไม่คุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่กรอกเจอวิลเลเจอร์ตัวสีม่วงนี้เป็นแฟนใช่ปะ
และทุกคนแปลงร่างเป็นตัวไหนก็ได้ที่เป็นตัวเล็ก แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่า โต้ตอบนี่ พอทำแบบนี้ปุ๊บ ทุกคนกดชัวร์
ตัววิลเลเจอร์ที่จ้างกรอกมาเขากลับทำอะไรบางอย่างที่ตัวกรอกหลอนคาดคิดนะครับผมเพราะตัวเขาเนี่ยได้เอาบล็อก
และเสร็จขั้นตอนแรกแล้ว ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยวาร์ปไปที่
obsidian มาปิดตัวไว้ผมพร้อมกับทำหน้าที่ดูหน้าตาหลอนมากๆเลยนะครับผมก่อนที่
shop เหมือนเดิมร้านค้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะ
ตัวละครสองตัวเนี้ย
เปลี่ยนตัวให้เป็นตัว
จะเอากุญแจมือล็อกตัวกรอกแล้วก็พาเขาไปยังที่ที่มันดูมีความน่ากลัวมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในที่แห่งนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่เหมือนกับคุกโดยมีวิลเลเจอร์เป็นผู้คุมซึ่งภายในคุกเหล่านั้นก็มีนักโทษหลายๆคนซึ่งนักโทษเหล่านั้น
วิ่งเร็วๆผมจะเอาคิริโตะแล้วกัน มา แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะ เอ้ย
คือผู้เล่น Minecraft ที่เป็น player อย่างพวกเรานั่นเองนะครับผม
แป๊บนึงนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมไอ้นี้ผิด
บางทีคือหนึ่งในนักโทษคือมีบรีนคุณผู้ชม ไม่รอดเขาจนได้ครับผมก็นั่นแหละผมเป็นอีกหนึ่งคลิปของกรอกที่ดูสนุกมากๆเลยนะผมดูตอนแรกก็คือเฮ้ยดูเพลินๆสนุกดีแต่พอมาดูตอนหลัง
เอาใหม่เอา แป๊บนึงครับ ผมขอวาร์ปไปทำก่อน
ท้ายเรื่องอุ้ย มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะนะครับผมนะคุณผู้ชมไปดูคลิปเกี่ยวกับวิลเลเจอร์เนี้ยมี
เอา
part ต่อมาน่าจะประมาณ 2 หรือ
อ๋อนี่ไง
3 part นะครับผมแนะนำไปลองไปดูนะผมเดี๋ยวจะแปะใต้คลิปนี้นะครับผม
มาร้านค้าแล้ว ให้ทุกคนแปลงร่างเป็นตัวที่วิ่งไววิ่ง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอชมจริงๆนะครับผมอย่างที่บอกแหละมันอาจจะมีคลิปแบบหลอนๆบ้างไม่หลอนบ้างผสมกันนะแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันเข้าธีมกับฮาโลวีนพอดีที่แบบสามารถชมสามารถดูได้อย่างคลิปแรก
ไวหน่อย เพราะต้องใช้ตัววิ่งไวครับ แต่จริงๆทุกคนไม่ต้องเอาตัววิ่งไวก็ได้แต่ถ้าใครอยากให้ทำให้มันเร็วๆก็ เอาตัววิ่งไววิ่งไวครับ
เบนดรีมพูดถึง Herobrine ก็โอ้โหเข้าธีมหลอนตรงประเด็นเลยนะผมเป็นฉากหลอนที่นำเสนอได้
ให้ทุกคนนี่ เดินมาหลังตัวเจ้านี่
อย่างคลิปที่2 ของคุณเบรมัตเนี่ยก็
แล้วก็เนี่ยครับแล้วก็กระโดดลงไป
สนุกดีสู้กับ Warden โอ้โห น่ากลัว ใครจะไปสู้ได้นะครับผม
แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วอย่างคลิปที่3 ของคุณกรอกเนี่ยก็เป็นการนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ
วิ่ง วิ่ง
Minecraft ที่สร้าง story ออกมาที่มันดูน่าสนใจมากๆเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิลเลเจอร์
ไปถึงตรงนี้ครับ ไม่ต้องสนใจรู้ข้างหลังให้ทุกคนเดินต่อไปเลย
กับ player ผู้เล่นนะครับผมแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันน่าติดตามน่าสนใจมากกว่านี้อยู่ในเนื้อเรื่องอีกเยอะเลยแนะนำชมไปดูคลิปนี้เต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าจะมีคลิปหลอนอีกเตรียมใจยูทูบช่องคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้
อ่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้าย แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
Happy Halloween สุขสันต์วันปล่อยผี
แล้วก็ ใกล้ชิด
ผม
ด้านขวาหน่อย
คลิปนี้ สวัสดีครับ
แล้วนี่ครับก็จะเจอ ใบ อันนี้นะใบพัดของ Speaker Heli ให้ทุกคนเนี่ย กดคำว่าโต้ตอบไปนะครับ อ่ะพอกดโต้ตอบแล้วก็เสร็จขั้นตอนที่2ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ คุณก็จะได้ Speaker Heli มาแล้วนี่
โดยในคลิปนี้ผมจะเสนอ 3 คลิปสุดหลอนของยูทูบเบอร์สาย Minecraft รับวันฮาโลวีนกันนะครับ
ครับได้ ผ่านตัวต่อไปคือ Camera Woman นะครับ ครั้งแรกให้ทุกคน นี่ครับ ให้ทุกคนวาไปที่ ผมไม่รู้มันชื่อว่าอะไรอะ แล้วก็ให้ทุกคนอะ ใช้ตัววิ่งไวๆครับ แต่ถ้าทุกคนไม่มีตัววิ่งไวก็ใช้ตัว อื่นก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากให้มันเร็วๆก็ใช้ตัววิ่งไว ว่า แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยวมาตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไป แล้วก็ให้ทุกคนออกไปตรงนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย มาอยู่ตรงหลังเสานี้ อ่ะ เอ้ยผมลืมบอก ให้ทุกคนเนี่ย
ทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์หาแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ให้ทุกคนเนี่ย กดรับเคปคำว่า Camera Woman ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินจากผมเมื่อกี้
คุณผู้ชมเคยเล่นเกม Minecraft หรือเปล่าครับผม
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กดโต้ตอบ
แล้วคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่ามันก็ได้มีคลิปคลิปหนึ่งของผู้คนที่ชอบเล่นเกม Minecraft จนเกิดเรื่องราวสุดสยองขวัญเกิดขึ้นนั่นเอง
นี่ แล้วก็จะเสร็จขั้นตอนแรก และต่อไปขั้นตอนที่สองขั้นตอนสุดท้ายให้ทุกคนมาที่ คำ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เพื่อความเร็วอ่ะ ก็เหมือนทุกทีครับ ถ้าใครอยากเร็วๆก็ ใช้ตัวนี้ แบบหนึ่งนะ เกมผมเป็นไรนะเนี่ย โอเคก็มาได้แล้ว
โยสวัสดีครับผม
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย
ครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับคลิปหลอนๆนะครับ
วิ่งไปที่ ตึกสีแดงตึกสีแดงประตูสีเอ้ยตึกสีน้ำตาลประตูสีแดงตรงนี้นะครับให้ทุกคนหนีไปที่ซอยอันนี้เลย
ผมจริงช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะฮาโลวีนแล้วนะ ผมคิดว่าฮาโลวีนเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างที่มันแบบพิเศษขึ้นมานะครับผมแต่ว่าคงไม่พ้นทำคลิปหลอนๆอีกอะ ใกล้ก็เหมือนเดิม
มันจะเจอสามแยกใช่ไหม
โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงคลิปนี้เรามาทำไปกันเลยครับ Minecraft กันดีกว่า
ให้ทุกคนเดินผ่านตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวด้านซ้าย
จริงๆ Minecraft มันก็เป็นเกมที่แบบว่ามีผู้เล่น
แล้วนี่ครับ พอทุกคนมาถึงตรงนี้ทุกคนจะเจอร่องตรงนี้นะ
ตามครับผมเพราะว่าเกมมันสนุกมากๆเลยทั้ง gameplay หรือว่าอะไรต่างๆนานา
ให้ทุกคนเข้าไปในร่อง
และในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องที่มันหลอนๆเกี่ยวกับ Minecraft เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับผมเหมือนกับคลิปที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนั้นจะเป็นคลิปหลอนอะไรนะผมก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
แล้วก็ทุกคนเนี่ย ไปที่ประตูตรงนี้
subscribe ช่องของนี้นะครับผม
อ่ะ พอคุณวาร์ปมาเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเป็นอะไรกล้องอะไรสักอย่าง ไม่ให้ทุกคนไปสนใจนะ ให้ทุกคนหันหลังมาแล้วจะเจอกล้องอันนี้ ถ้าคุณน่ะเล่นในมือถือคุณก็เอานิ้วจิ้มไปที่อะไรตรงนี้เลย แล้วมันก็จะ นับ แล้วมันก็จะตาย แต่ถ้าคนเล่นในคอมเนี่ย ให้ทุกคนเอาเมาส์คลิกเมื่อกี้เลยนะ นี่ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย ในการหา Camera Woman
The Passion of the Craft แปลเป็นไทยก็คือความหลงใหลในการประดิษฐ์หรือว่าการสร้าง
นี่ครับ Camera Woman วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ